เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปัตตานี ทิมเสียนโตรุ่น1ปี 2500 หลวงปู่ทิมเริ่มสร้างพระเครื่องหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด วัตถุมงคลหลวงปู่ทวด เป็นครั้งแรกในปี 2497 เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ซึ่งปัจจุบันหาดูหาเช่ายากยิ่งนัก นอกจากนี้ท่านยังเป็นผู้ริเริ่มบุกเบิกปฏิสังขรณ์บูรณวัดช้างให้ ซึ่งนับเป็นศาสนสถานเก่าแก่ และเป็นที่ระลึกถึงหลวงปู่ทวด สำหรับพระเครื่องวัตถุมงคลรุ่นที่จะกล่าวถึงนี้คือ เหรียญปั๊มรูปเหมือนหลวงปู่ทวด รุ่นแรก หรือที่เรียกกันว่า เหรียญหัวโต ซึ่งนับเป็นการจัดสร้างเหรียญปั๊มรูปเหมือนเป็นครั้งแรก ในปี 2500 โดยมีการจัดสร้างเป็นเนื้อทองแดงจำนวน 3,000 เหรียญ ซึ่งหมดลงในเวลาไม่นาน เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นแรก ปี 2500 จึงต้องสร้างเพิ่มอีก 5,000 เหรียญ แต่ให้แตกต่างกันกับที่สร้างครั้งแรกโดยทำเป็นเนื้อกระไหล่เงิน และกระไหล่ทอง เหรียญปั๊มรูปเหมือนหลวงปู่ทวดรุ่นแรก เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ที่เป็นเหรียญรูปทรงเสมา หูในตัว ด้านหน้าตกแต่งขอบเป็นลายกระหนก ด้านบนเป็นอักขระขอม อ่านว่า นโมพุทธายะ ตรงกลาง เป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทวด นั่งสมาธิบนอาสนะฐานบัวสองชั้น ศีรษะค่อนข้างใหญ่ ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าเหรียญหัวโต ด้านข้างทั้งสองเป็นอักษรไทยคำว่า หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ด้านหลังพื้นเรียบ ด้านบนเป็นอักขระของว่า นมพพะ ตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อทิม ด้านล่างจารึกชื่อ พระครูวิสัยโสพล วงเล็บทิม สุดท้ายนี้ ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ